สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่จับทางบอลอยู่กับพี่อ้นแฟนผีไร้ขนนะ วันนี้เราจะไปดูความเก่งกาจของมาร์คัส แรชฟอร์ดที่สร้างสถิติใหม่ให้กับตัวเองในเกมล่าสุดเมื่อคืนนี้ แต่ว่าก่อนจะไปเริ่มต้นกันขอฝากทุกคนเข้าไปกดติดตาม ไลน์ แอดที่หน้าช่องของพวกเราเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปร่วมสนุกทายผลฟุตบอลโลก เพื่อเก็บ point ไปลุ้นของรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่ง ล้านบาท ส่วนใครที่อยากพูดคุยกันให้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น ก็สามารถเข้าไปที่กลุ่มจับทางบอลได้เลยนะครับ ก็ถือว่าสุขสมอารมณ์หมายของบรรดาเหล่ากองเชียร์สิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษนะ หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาในเกมฟุตบอลโลกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายของกลุ่ม บี พวกเขาต้องลงสนามเจอกับเพื่อนบ้านอย่างทีมชาติเวลส์ที่รู้ไส้รู้พุงกันดี แต่อังกฤษก็ไม่ทำให้กองเชียร์ต้องผิดหวังครับคว้าตั๋วผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในฐานะแชมป์กลุ่ม บี ได้สำเร็จ หลังจากเอาชนะเวลไปได้ สามศูนย์ ด้วยการยิง สาม ประตูรวดในช่วงครึ่งหลังจากผลงานของมาร์คัส แรชฟอร์ด ในนาทีที่ ห้าสิบ กับ หกสิบแปด และฟิลโฟเดนในนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด ครับทำให้จบเกมมาร์คัส แรชฟอร์ดได้รับรางวัล Man of the Match และ สอง ประตูเมื่อคืนนี้ก็ส่งให้เขาขึ้นไปนำเป็นดาวซัลโวร่วมกับคิเรียน เอ็มบัปเป้ โคดี้กักโป และเอนแนวาเลนเซีย แถมเจ้าตัวยังสร้างสถิติใหม่ให้ทีมชาติอังกฤษได้อีกด้วยครับ โดยที่แรชฟอร์ดกลายเป็นนักเตะแมนยูคนแรกที่ยิงได้ สาม ประตูในทัวร์นาเมนต์ระดับเมเจอร์ให้ทีมชาติอังกฤษ นับตั้งแต่เซอร์บ๊อบบี้ชาลตันทำเอาไว้ในฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้าหกหก นอกจากนี้แรชฟอร์ดยังยิงประตูที่ หนึ่งร้อย ให้กับทีมชาติอังกฤษได้ หลังจากที่เพิ่งยิง หนึ่งร้อย ประตูให้กับแมนยูไปเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งเด็กผีก็ได้แต่หวังว่ามาร์คัส แรชฟอร์ดของพวกเรานั้นจะเอาฟอร์มแบบนี้กลับมาเล่นที่แมนยูด้วยนะครับ ก่อนจะจากกันไปก็ขอฝากทุกคนกดติดตาม ไลน์ แอดที่หน้าช่องของพวกเราเอาไว้ด้วยนะครับ รวมไปถึงใครที่อยากพูดคุยกันให้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น ก็สามารถเข้าไปที่กลุ่มจับทางบอลได้เลยนะ วันนี้หมดหน้าที่ของพี่อ้นแฟนผีไร้ขนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ